สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะครับ อยู่กับ ADBIG และรายการจัดให้จัดให้แล้วก็จัดให้นะฮะเทปนี้สวัสดีปีใหม่กันก่อนเลยนะครับ ปี 2017 เป็นเทปแรกเลยก็ว่าได้สำหรับปีนี้ เราก็เลยจัดสเปคกันมาเป็นสเปคในฝันของปีนี้เลยนะฮะ เชื่อว่าหลายๆ คนน่าจะเอื้อมถึงด้วย แล้วก็แรงมากเหมาะสำหรับการเล่นเกม สตรีมมิ่งเกม cast เกมแบบสุดๆ เลย แถมได้ CPU ตัวใหม่ i7 7700 ด้วย วันนี้เอามาให้ดูกันนะครับ พ่วงการ์ดจอ 1060 ทำงานได้ทุกรูปแบบเลยนะฮะ เพื่อมาเป็นของขวัญต้อนรับปีใหม่สำหรับใครที่กำลังมองหาสเปคแรงๆ คุ้มๆ งบโดนๆ กันอยู่ เริ่มสนใจกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยว่า System 30,000 ของเรามีอะไรกันบ้าง แน่นอน Key Highlight ของเราเลยก็คือตัว CPU ที่ผมหยิบให้ดูเมื่อสักครู่นะครับ เป็น CPU i7 7700 นะฮะ จริงๆ ตัวนี้เป็น 6700 นะ 7700 จะใส่อยู่ในเครื่องนี้เดี๋ยวจะทดสอบให้ดูกันด้วย พร้อมกันนั้นยังมาพร้อมกับ RAM แรมในการสตรีมมิ่งเนี่ย เล่นเกมต่างๆ จะไปแรม8กิกมันน้อยไป จัดมาให้ถึง 16 กิกนะฮะ bus 2004 นะครับ 16 กิก bus 2004 Corsair Vengeance LPX กันเลยราคาก็ 4,000 กว่าบาท ส่วน CPU เมื่อกี้ราคาจะอยู่ที่ 12,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง ถือว่าไม่ได้แพงกว่าตัวเก่าเลย เพิ่มจากตัวเก่ามาไม่ถึงพันนะครับ ใช้งานทั้ง RAM ทั้ง CPU 2 ตัวนี้ใช้งานทุกรูปแบบ Streaming cast เกมทำงานตัดต่อวิดีโอได้หมดเลยนะครับ ส่วนเมนบอร์ดผมเลือกใช้เมนบอร์ดตัวนี้ ตัวที่หยิบมาจะเป็น Z270 จาก MSI นะครับ ตัวนี้ถ้าใช้งบจะเพิ่มไปเป็น2เป็น 30,000 ขึ้นไปหน่อยนะครับ 30,000 ปลายๆ แต่ถ้าลดมาเป็น B250 นะครับ B250 ก็เป็นชิปสำหรับ Kaby Lake เอง ราคาจะลดลงมา เพราะเมนบอร์ดตัวนั้นจะอยู่ที่ 3,000 ส่วนตัวนี้น่าจะประมาณ 5,000 ถึง 6,000 นะครับ CPU RAM Mainboard ไปแล้วตัวการ์ดจอติดตั้งอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ เป็น 1060 เจ้ายี่ห้อไหนก็ได้ ถ้า3กิกก็จะประมาณ 7,000 นะครับ ถ้า6กิกจะประมาณ 19,000 ถึง 10,000 นะครับสำหรับตัวนี้เป็นยี่ห้อ Colorful นั่นเองที่จะเข้ามาทำตลาดในประเทศไทยนะฮะเมนบอร์ดที่ใส่อยู่ก็คือตัวนี้ ส่วนตัวที่จัดมาให้ในสเปคแบบถูกที่สุด เรายังไม่ได้รับของมา แต่ว่าประสิทธิภาพนะครับในการใช้งานปกติทั่วไปจะดีแล้วนะครับ ก็จะดีพอๆกันถ้าเราไม่ได้ overclock ก็ไม่จำเป็นต้องใช้ Z ก็ได้นะครับ แต่ถามว่าชิปตัวใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น B250 H270 Z270 จะมีความแตกต่างจากของเดิมยังไงในซีรีส์ก่อนนะครับ ต้องบอกได้เลยว่าตัวนี้ถ้าเราใส่ Gen 7 CPU นะครับ จะได้ RAM ที่ bus 2004 เป็นค่า default ตั้งต้นมาให้เลย ถ้าเป็นตัวก่อนจะได้แค่ bus 2133 แล้วก็จะมีฟีเจอร์ในส่วนของ SSD นะครับ แบ่งช่องเลน แบ่งช่อง bandwidth แบ่งช่องสัญญาณ ให้วิ่งเต็มมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของอื่นๆอีกมากมาย เช่นลูกเล่นในส่วนของเมนบอร์ด ไฟ สีสันที่จะดีขึ้นจากเดิม มีเกราะ มี armor สำหรับตัว ที่จะเป็นช่อง PCI ช่อง RAM นะครับ จะมีมาให้หมดเลย ช่อง I/O port ก็มีมาให้นะครับ นี่คือสเปคของเรา ส่วน Hard Disk นะครับ Hard Disk ก็เป็น1 TB ถ้าเพิ่มใส่ M.2 เข้าไปที่ติดตั้งอยู่ในเครื่องแบบนี้นะครับ ก็จะบวกเพิ่มไปอีกตั้งแต่ 3,000 ถึง 6,000 ตัวนี้ที่ใส่ไว้จะเป็น Corsair MP 500 NVMe นะครับ 240 กิกราคา 6,000 แต่ว่าถ้าเราไม่ต้องการเปลืองงบประมาณเยอะเกินไปนะครับ ยังมีงบน้อยๆ อยู่ก็ใส่ฮาร์ดดิสก์ปกติ1 TB WD หรือ Seagate Toshiba ก็ได้นะฮะ นอกจากนี้ power supply ที่เลือกใช้นะครับ ขอแนะนำเป็น 550 วัตต์ขึ้นไป ไปถึง 750 วัตต์นะครับ ก็จะเป็น Corsair VS Corsair CX หรือจะเป็นยี่ห้ออื่น Redmax นะครับ Cooler Master Thermaltake Seasonic Super Flower ได้หมดเลยนะครับ แต่ที่ผมแนะนำ Corsair เพราะว่าผมมีฮาร์ดแวร์เอามาทดสอบให้ดูกันอยู่บ่อยๆนะครับ ประสิทธิภาพนี่หายห่วง ถ้าผมเลือกใช้ ผมจะเลือกใช้ Corsair เป็นหลักนะครับ ก็จะมี VS Series แล้วก็ CX Series นะครับ2ซีรีส์นี้ที่ใช้อยู่เป็นประจำนะฮะ นี่คือ System ของเรา List ผมจะแปะเอาไว้ด้านนี้นะครับ ส่วนด้านนี้คือการจัดสเปคผ่านหน้า JIB เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ดูด้วย สามารถไปซื้อได้เลยนะครับ หรือจะไปปรับแต่งเพิ่มเติมก็ได้ไปดูกันนะครับว่าประสิทธิภาพในการทดสอบและการใช้งานจริงจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ เรามาลองเล่นเกมกันต่อเลยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปเล่นเกมดู System ด้านขวามือกันก่อนนะฮะ ใช้ 1060 6 GB Driver 376.33 นะครับ i7 7700 RAM 16 GB นะฮะ หน้าจอ 2K 144 Hz เดี๋ยวเราลองมาเล่นเกมกันดูดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะฮะ กับเกมแรกอย่าง Battlefield 1 ตั้งค่าแบบ Full HD 144 Hz ทั้งหมด Ultra นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันว่าจะบันเทิงมากน้อยแค่ไหน frame rate สามารถดูได้ที่มุมขวาล่างเลยนะฮะ โหมด Conquest นะครับผม แล้วก็ผมจะสตรีมมิ่งเกมให้ดูกันด้วยนะครับ เล่นไปสักนาทีหนึ่งแล้วก็จะสตรีมมิ่ง Battlefield 1 สดๆ เพื่อทดสอบว่า frame rate มันจะร่วงไปมากน้อยแค่ไหน อยู่ที่ 70-80 เฟรมนะครับ ในฉากบู๊แบบนี้ โอ้โห เพลิดเพลินกันสนุกสนานนะฮะ ภาพสวยงามสมจริงด้วย มองไม่เห็นเลยใครเป็นใครเนี่ย <laughs> นะ โดนอะไรใช่ไหม ภาพปรับ Ultra 144 อุ๊ย เจ็บเจ็บเจ็บโอ้โหโดนซุ่มยิงนะฮะหือทารุณมาก เป็นเกมที่โหดร้ายทารุณมากหาศัตรูยิงอยู่นะฮะ อ้าวโดนละ เข้าไหมนั่น ไปบวกบวกบวก ระเบิดไปเลย <laughs> นะฮะนี่ก็ประมาณนี้ในฉากบู๊นะฮะมี55เฟรมอะไรบ้างตกไปบ้างฉากที่ เอื้อนี่โหดไหมโหดไหม <laughs> นะครับประมาณ65ถึง70นะครับมีตกไป40บ้างบางฉากบางตอนเนาะเดี๋ยวลองมาดูกันดีกว่าถ้าสตรีมมิ่งเขาจะเป็นยังไงนะครับกดสตรีมมิ่งกันเลยป้ากับ i7 7700 นะฮะที่ดูสเปคกันไปแล้วเมื่อสักครู่เนาะ มาดู frame rate ในเกมกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ จากเมื่อกี้อยู่ที่ประมาณเฉลี่ยอยู่น่าจะ60นะครับมีตกไปที่50เฟรม40เฟรมนะครับถือว่าโอเคอยู่เนาะ แต่ถ้าถามผมนะ ถ้าจะสตรีมมิ่งจริงๆควรจะปรับ low นะจะได้ลื่นไหลนะครับดึงทั้งการ์ดจอแล้วก็ดึงทั้ง CPU ไปช่วยในการสตรีมมิ่งด้วยส่วนหนึ่งนะครับ อย่างเงี้ยมี30กว่าด้วย40กว่าด้วยนะครับถ้าสตรีมมิ่งพอทำได้อยู่แต่ถ้าปรับกราฟิกลงเนี่ยผม frame rate พุ่งกระฉูดแน่นอนในส่วนของการสตรีมมิ่งเดี๋ยวผมจะลองปรับให้ดูเลยก็แล้วกันนะครับเป็น ปรับระดับ low ให้ดูเลยนะนี่ไง frame rate ขึ้นมาเยอะเลยนะฮะ พอสมควรเลยก็ประมาณ50นะครับมีไต่ไป70ด้วยสำหรับสตรีมมิ่งไปด้วยนะครับแล้วก็ เล่นไปด้วยแบบนี้เลยนะฮะนี่คือเกม Battlefield มาต่อกันเลยนะครับกับ Overwatch เรามาดูการปรับตั้งค่ากันก่อนนะครับการปรับตั้งค่าในเกมผมปรับ Epic Full HD นะฮะจะดูซิว่าจะลื่นไหลแค่ไหนกันเชียว frame rate จะอยู่มุมขวาล่างนะครับ เดี๋ยวดูอีกทีสิ Custom 3 นี่แล้วปลดล็อกเฟรมเรียบร้อยนะฮะตอนนี้อยู่ที่60เฟรม66เฟรมนะครับมุมขวาล่าง71เฟรม75เฟรมเดี๋ยวต้องลองไปบวกดูว่าจะ frame rate จะลดเหลือแค่ไหนนะครับผม อันนี้คือ1060นะฮะปรับ Epic ในเกม Overwatch CPU i7 7700 นะครับผม มันเลย Soldier 76 นี่แหละ สบายสบายเล่นนี่ดีกว่า Symmetra ดีกว่า มานะฮะตอนนี้ก็อยู่ที่70เฟรมเดี๋ยวผมจะไปลองบวกดูนะครับ มา ลุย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  โอ้ Symmetra นี่ <laughs> ห้าอุ้ยเจ็บ เอาขอฮิวก่อนนะฮะ สายโหด โอ๊ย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 ตกใจตกใจ ขวัญอ่อนเรา นะฮะ frame rate จะอยู่ที่ราวๆ65-70 เฟรมนะครับใน Overwatch เดี๋ยวเรามาลองสตรีมมิ่งกันดูเลยดีกว่านะครับกดสตรีมมิ่งกันดูสักหนึ่งทีว่า frame rate จะขนาดไหนนะตอนนี้กดสตรีมมิ่งไปแล้วนะครับ frame rate ตกลงมาอยู่ที่ 55-60 นะครับนี่นะผมกดสตรีมมิ่งแล้วแดงขึ้นแบบนี้แล้วนะฮะ โอเคก็อยู่ที่ราวๆ60 เฟรมปรับ Epic Full HD ก็ใช้ได้นะครับใช้ได้ ไม่ได้ตกอะไรไปเยอะแยะมากมาย นะฮะประมาณนี้ในส่วนของ Overwatch ได้ 60 ถึง 65 เฟรม นะครับในการสตรีมมิ่งและนะครับประมาณ 70 เฟรมนะครับ 60 ถึง 70 เฟรมในการเล่นปกติทั่วไปปรับ Epic Full HD ถือว่า 1060 กับ 7700 ทำหน้าที่ได้ดีเลย ปิดท้ายกันที่ Dead by Daylight นะครับ ปรับ Ultra ดูซิว่าในเกมจะเป็นยังไงนะฮะ มาสักหนึ่งแมตช์นะครับ มาอยู่กันใน Dead by Daylight นะฮะ ปรับ Ultra นี่เลยตามนี้นะครับผม ลองเล่นกันดูก็เห็น frame rate ขึ้นมา 60 เฟรมนะครับ system นี้โอ้โห เล่นได้ลื่นเลยนะครับสตรีมมิ่งเดี๋ยวจะมาลองดูกันด้วย ตอนนี้ก็เดินทัวร์ map ให้ดูกันนิดหนึ่งนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะลองเปิดโหมดสตรีมมิ่งดูว่า frame rate เนี่ยตกไปแค่ไหน อุ้ยเจอเพื่อนสวัสดีครับเพื่อน ภาพสวยงามเนาะชัดเจนเลยใช่ไหมฮะ โอเค มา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  เดี๋ยวมาลองดู ว่าถ้าสตรีมมิ่งแล้วจะเป็นยังไง เดี๋ยวปั่นไฟก่อนปั่นไฟก่อนดีกว่า ปั่นไฟก่อนดีกว่าเย้ย ตกใจนะฮะ เดี๋ยวมาลองสตรีมมิ่งกันขอแอบตรงนี้นิดหนึ่ง กดสตรีมมิ่งดูกันสักหนึ่งรอบนะครับ อันนี้เปิดเรียบร้อยนะครับ ขึ้นเป็นสีแดงแบบนี้ใช่เลย frame rate ก็ไม่ได้ตกอะไรนะฮะ ตกไป อย่างเก่งที่เห็นกันอยู่นะตอนนี้ก็ 2-3 เฟรม ถือว่าเยี่ยมเลยนะฮะ ทำได้เยี่ยมเลยสำหรับ system นี้ใครอยากเอาไปสตรีมมิ่งเกมเอาไปเล่นเกมอย่างที่เห็นนะครับทำได้ดีจริงๆ รวมถึงเมนบอร์ดตัวใหม่นะครับ CPU ตัวใหม่ยังรองรับ แรมที่แรงขึ้น bus 2004 เป็นพื้นฐานนะครับ มี Octane ฟีเจอร์ในส่วนของ SSD และฟีเจอร์บนเมนบอร์ดอีกมากมายเลย เดี๋ยวรอชมรีวิวเมนบอร์ดและ CPU แบบเต็มๆ กันได้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แบบเต็มๆแล้วจัดให้เลยวันนี้ขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ทั้ง 3 เกม เล่นและสตรีมได้อย่างลื่นๆเลย ไร้ปัญหา กับสเปคจัดให้งบ 30,000 กว่าๆได้ CPU i7 แบบนี้ประสิทธิภาพในการเล่นเกมสตรีมมิ่งและใช้งานนี้บอกได้เลยว่าเต็มที่แน่นอนนะครับ CPU i7 7700 ถ้าคนอยากจะประกอบเครื่องใหม่ควรจะใช้ System Gen ใหม่ล่าสุดเลยนะฮะ แต่ถ้าคนที่มี Gen 6 อยู่แล้วไม่จำเป็นนะครับ เพราะว่าประสิทธิภาพใกล้เคียงกันเนาะ นอกจากว่าจะอัพเป็น Pentium ไป Core i3 i5 i7 แบบนั้นทำได้ แต่ถ้า กระสันจริงๆ เงินมันร้อนอยากจะอัปเกรดจริงๆ ก็ทำได้ผมไม่ว่ากัน แต่ถ้า Gen เก่าๆ อย่าง Gen 1 Gen 2 Gen 3 ถึงเวลาที่คุณควรจะอัปเกรดแล้ว เช่นกันกับตัวการ์ดจอเอง ขั้นต่ำนะ ผมแนะนำถ้าใช้กับ i7 นะครับ ขั้นต่ำอย่างน้อยๆ น่าจะต้องเป็นการ์ดจอ 1060 แล้วแหละ หรือถ้าเป็น i5 นะฮะ i5 เองก็ควรจะใช้กับ 1050 Ti ทั้งนี้ทั้งนั้นใครที่สงสัยว่า CPU Generation ใหม่มีตัวไหนบ้าง ผมจะอัปเดตให้ฟังคร่าวๆแล้วกันสำหรับ i3 จะมี 7100 7350 นะครับ i5 จะมี 7400 7500 7600 และ 7600K นะครับ รหัส K คือตัว Unlock Overclock ได้นะครับ ส่วนตัวท็อปสุดจะมี i7 7700 และ 7700K นะฮะ ราคา i3 จะเริ่มประมาณ 4,000 นะครับ i5 7,000 นะ i7 ประมาณ 10,000 นะครับผม รวมถึงมี Pentium ตัวใหม่ด้วย 45 45 ผมจำไม่ผิดน่าจะเป็น 4600 นะฮะ ตัวนี้ก็จะแรงพอๆกับ i3 ใน Gen 6 เลยด้วยซ้ำไปนะฮะ ขอฝากเอาไว้ด้วยกับ CPU ตัวใหม่นะฮะสำหรับ System ตัวนี้ลองไปจัดกันดูได้ เมนบอร์ดเลือกใช้ MSI CPU i7 Gen 7 การ์ดจอ 1060 RAM 16 GB เฟี้ยวๆกับงบ 30,000 ในสเปคจัดให้ ก็หวังว่าจะได้รับความรู้ความบันเทิงกันนะครับ ใครที่มีคำถามข้อสงสัยข้อข้องใจ พิมพ์มาได้เลยด้านล่างแล้วเจอกันได้กับรายการจัดให้และ live stream สดๆ ผ่าน Channel ของ ADBIG นะครับและ Facebook ADBIG กดไลค์กดไลค์เพจกดแชร์กด Subscribe กันได้เลยด้านล่างนะครับ มีลิงก์กันอยู่จัดให้กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินบิ๊กแล้วเจอกันได้ใหม่กับรายการจัดให้